อ่ะโอเคครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ F9 Channel หรือว่า GGTS นั่นเองครับโอเคก็ คลิปนี้ก็จะมาสอนหาหอยกุยดักนะครับ ว่าทำไมบางคนตกทั้งวันมันไม่ได้สักทีตกเป็นเหยื่อ 200-300 มันไม่ได้สักที มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอโอเค ก็จะมาเริ่มตั้งแต่การทำเบ็ดเนาะก็มาที่มือนะครับ โอ้สอนแบบโคตรเริ่มต้นเลยอะ <laughs> มาที่ไอเทมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาหาเบ็ดนะ โอเค ก็จะต้องการไม้นะครับ20เนาะเทนดอนอีกนะ เดี๋ยว ผมแบ่งไม้ก่อนนะครับผม จะเริ่มทำการแบ่งไม้เดี๋ยว เอาไปสัก80แล้วกันนะเผื่อไว้ซ่อมด้วยนะครับ ตอนที่มันพังเราก็ต้องเอาไม้นะครับมาซ่อมเบ็ด นะครับผมก็เลยเผื่อไว้ดีกว่านะโอเคเดี๋ยวจะไปหา iron bar นะครับ iron bar ในเอ่ย ตู้นี้ไหม นี่ iron bar ผมนี้นะแล้วก็ tendon นะครับที่ตีได้จากวัวกระทิงเนาะ พวกหมูพวกวัวอะไรพวกนี้นะครับ tendon ปุ๊บสร้างนะครับจังหวะนี้ make เลย นี่ได้มาเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเก็บของ ที่ไม่ค่อยได้ใช้ไว้ก่อนเนาะ โอเค เมื่อเรามีเบ็ดแล้วนะครับ มีเบ็ดแล้วนี่เห็นไหมมีเบ็ดแล้วนะ อย่างต่อไปที่ เราจะไปหาเลยคือไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนะครับผมจะมาหาอยู่ที่นี่นะครับผมชอบที่นี่มากเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะว่าไปตรงนั้นนะครับเพราะว่าการที่เราไปหาตอนนั้นอ่ะมันไส้เดือนมันค่อนข้างที่จะลูปดีมากนะครับก็คือ เราเก็บหมดรอบนึงแล้วนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเก็บจนตาแฉะตาลายไปเลยนะครับดีมากเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงตรงบริเวณนี้แล้วนะ ข้างๆstarting ground นะครับของ ไล่ลงมาล่างของ Spring Day Course นะครับก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับที่ผมชอบมาหาไส้เดือนนะ ไม่ใช่มาหาหรอกเมื่อคืนผมมาหาแล้วมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับว่า มันจะเป็นลูปที่โอเคมากนะครับมันจะเกิดข้างๆของ ริมแม่น้ำนะครับริมน้ำเนาะ ริมน้ำนะครับนี่เราก็เก็บไปนะซึ่งไส้เดือนเนี่ยเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ผูกขาดผูกขาดกับตัวละครแล้วกันนะครับเพราะว่าเหมือนข้าวเลยนะครับซึ่ง เก็บของใครของมันอะไรประมาณนั้น ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะ ซึ่งมันก็จะมีโอกาสได้ทั้งคนธรรมดา ได้ทั้งไส้เดือนเล็กไส้เดือนกลางแล้วก็ไส้เดือนคิงหรือว่าไส้เดือนใหญ่ยักษ์นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะ เก็บไว้ดูแล้วกันนะครับเรื่อยๆเพราะว่า อยากให้ดูว่าเนี่ยมันเป็นลูปจริงๆนะครับไม่ขอตัดแล้วนะครับเนาะ โอเค ก็ ทำไมถึงต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาจริงๆผมว่าจะไม่ทำแล้วเพราะว่า หอยกูดักเป็นหอยที่ผมว่าก็ หายากไหมก็ยากนะง่ายไหม ก็ง่าย ทำไมถึงพูดอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่า ถ้าเราใช้เหยื่อที่ถูกประเภทนะครับมันก็จะ ได้ ง่ายๆเลยแหละแต่ถ้าเราใช้เหยื่อผิดประเภทนั่นแหละครับความบรรลัยบังเกิดเลยครับ นี่ครับมันก็จะหลูปมาเรื่อยหลังจากนั้นมาถึงประมาณเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีแล้วฮะมันจะไม่ค่อยมีผมจะเน้น การว่ายน้ำนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับผ่านลอนลี่นะครับแม่น้ำลอนลี่นะ ชึบขึ้นมานะครับหลังนั้นก็ขี่ม้าไปต่อเลยครับ ซึ่งเราจะเห็นข้างหน้าอีกนะครับเป็นประมาณโขดหินก็จะมี ซึ่งเราก็จะวนไปทางนู้นอีกนะครับ นี่เห็นไหม ชึบ ชึบ ชึบนี่แล้วก็ข้างหน้าเราก็จะมีอีก กองนึงนะครับ ผมก็จะไปเก็บนะครับ ซึ่งมันใช้เวลารีแค่ประมาณ5นาทีเอง5นาทีเองเร็วมากซึ่งกว่าคุณจะเก็บครบลูปหนึ่งไอ้ที่คุณเก็บตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็รีแล้ว ก็คือเกิดใหม่นั่นเองนะครับมันก็จะรีเกิดใหม่ ซึ่งก็จะเก็บวนอย่างนี้แหละจนเบื่อขี้เกียจเก็บ นะครับ ทำไมคนส่วนมากใช้เหยื่อ พวกไส้เดือน พวก ไส้เดือนเล็กไส้เดือนกลางไส้เดือนใหญ่ใช้เป็น 200-300 ไม่ได้สักทีหอยกุยดักนี่ ตกลงมันใช้เหยื่ออะไรมันตกที่ไหน ซึ่งมันก็ตกที่นั่นแหละครับที่ผมกำลังจะพาไปแต่ มันจะต้องหาปูขนมาตก นะครับปูขนมาตกไม่ใช่คุณจะเอาเหยื่อไปตกสดๆมันไม่ได้นะ ไอเทม2ปลาหอย2หอยเฉพาะก็คือหอยเป๋าฮื้อกับหอยกุยดักเนี่ย มันจะต้องใช้ไอเทมเฉพาะของมันนะครับที่จะใช้ในการตก นะก็คือหอยเป๋าฮื้อจะใช้เหยื่อ กั้งนะครับหรือว่ากุ้งนั่นเองนะครับใช้กั้งผสมข้าวถุงข้าวส่วนหอย กุยดักนะครับก็จะใช้ ปูขนผสมข้าวนั่นเองอย่าเอาเหยื่อสดไปตกนะครับเพราะว่าการที่คุณเอาเหยื่อสดไปตกเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้แค่ปลาเอลฟ์ ได้ ปลาการ์ตูนแค่นั้นเองแต่คุณจะไม่ได้ หอยกุยดักเลยนะครับซึ่งจากที่ผมทดลองมานะครับหมดเหยื่อไปไม่รู้กี่ร้อยก็ต่อกี่ร้อยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ดันได้ปลาเอลฟ์มาตลอดนะครับ นั่นแหละครับซึ่งแสดงให้เห็นว่า มันเป็นเหยื่อเฉพาะนะ2ตัวนี้คุณจะต้องใช้เหยื่อชั้นสูง นะครับซึ่งต้อง เอาไส้เดือนพวกนี้ไปตกให้มันได้ ปูขนก่อนนะครับ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะ ไปหาแหล่งข้าวที่มันเกิดเป็น เยอะๆนะครับจากนั้นก็จะเก็บจากแหล่งข้าว ไปทำเป็นฟีดแล้วก็ผสมอาหารเพื่อที่จะจับหอยกุยดักเลยนะครับ โอเค แหล่งข้าวนะครับจะอยู่ ประมาณไหนนะ Spring Day Cross รู้สึกจะมีอยู่หรือเปล่า ต้องไปดูในเว็บไซต์นะครับ utopia.com เดี๋ยวผมลงมาให้แล้วนะ เนี่ยพวกอย่างเงี้ยมันจะเป็นแหล่งเกิดข้าวใหญ่ๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอวาร์ปกลับบ้านก่อนแล้วกัน นะครับเพื่อที่จะนำปู ไม่ใช่ดินำเหยื่อนะครับไปตกให้มันได้ปูขน ต่อไปนะครับเพื่อที่จะเป็นทีละขั้นตอนไปเลยนะคือถ้าไม่ใครไม่เข้าใจก็ ต้องกราบเลยครับ <laughs> ทุกวันนี้คือเริ่มตั้งแต่สอนตั้งแต่ทำเบ็ดแล้วอะเก็บเหยื่อนะครับ ที่เหลือก็แค่หาข้าวซึ่งหาข้าวเนี่ย ผมเคยทำไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะ เว็บไซต์ก็มีนะครับซึ่ง ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมา ผมรู้สึกว่าผมทำถุงข้าวไว้แล้วนะครับ ผมทำถุงข้าวแล้วนะครับ นี่56นะครับ เราก็จะทำเหยื่อก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปหาปู ข้ามขั้นตอนนิดนึงนะครับนี่ ชึก นี่เราก็จะได้เหยื่อนะครับปูผสมข้าวนะครับนี่เห็นไหม ซึ่งการที่เราจะจับปลาฉลาม1ตัวเนี่ยมันจะใช้ประมาณ21หอยกุยดักขึ้นไปส่วนจับดักทีเร็กจะใช้55หอยกุยดักซึ่งเยอะมาก นะครับซึ่งจะจับได้ตอนเลเวล50นะ ดักทีเร็กเนี่ยส่วนปลาฉลามเนี่ยจับได้ตั้งแต่เลเวล30แล้วแต่ หอยไม่ใช่เหยื่อเนี่ย เหยื่อประมาณ 10-20 ตัวจะได้เฉลี่ยได้หอยกุยดัก1ตัวแน่นอนครับ ไม่น่าจะซวยขนาดนั้นนะเหยื่อ20ตัวของปูขนได้หอยกุยดัก1ตัวอ่ะผมจะทำไป20พอดีเลยนะเราจะลองมาดูว่าเราจะได้หอยกุยดักหรือเปล่านะครับ จะได้จริงตามที่ผมพูดไหมนะ ซึ่งกว่าเราจะได้ ไส้เดือนมาแต่ละตัวกว่าจะเอาไส้เดือนไปตกเป็น ปูขนกว่าจะเอาปูขนไปทำอาหารแล้วไปตกเป็นหอยกุยดัก ซึ่ง บอกเลยว่ามันไม่ง่ายเลยจริงๆนะครับในการที่จะ กว่าจะได้ปลาฉลามแต่ละตัว ซึ่ง ทำไมผมต้องมาหาอะไรขนาดนี้นะจริงๆผมก็เคยได้แล้วนะแต่ว่า แฟนผมไปรับออเดอร์ปลาฉลามมา5ตัวเลย นะครับเกือบ5ตัวก็เลยนั่นแหละงานก็เลยมาตกที่ผมทีเนี้ย นะก็เลยต้องดันด้นหาเหยื่อทั้งคืนเลยครับ โอเคซึ่งเราจะตกตรงไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปตกตรงกลางนะเพราะว่าบริเวณเนี้ยมันจะเป็นแม่น้ำเดียวกันเลยนะครับนี่ มันจะเป็นแม่น้ำเดียวกันเลยนะครับแค่บริเวณเนี้ยนี่นะแต่ส่วนบริเวณพวกเนี้ยมันจะเป็นคนละแม่น้ำแล้วอันนี้จะเป็น forward นะครับ ตรงสามแยกขึ้นไป ซึ่งคนนิยมก็จะไปตกกลางๆใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะมีเห็ดทัฟเฟิลเกิดใกล้ๆด้วย นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนชอบไปตกที่กลางซึ่งตกที่ไหนเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนเดิมครับมันขึ้นอยู่กับดวงซะส่วนมากนะ โอเค ผมจะตกแถวนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็จะมีเหยื่อ3ประเภทนะครับ ที่จะใช้ตก ปูขนโอ้ยพูดผิดพูดถูกก็จะมีอะไรครับไส้เดือนเล็กใช่ไหมครับไส้เดือนกลางไส้เดือนคิงซึ่งไส้เดือนคิงเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ปูขนมากกว่า ไส้เดือนเล็กนะครับซึ่งจะลดหลั่นตามระดับนะครับ ผมจะ ใช้ ไส้เดือนคิงและการตกนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เพื่อที่จะตกให้ได้ hairy crab หรือว่าปูขนก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าได้1ตัวแล้วเราจะ ใช้เหยื่อชั้นสูงนะครับเพื่อที่จะไปตกหอยกุยดักต่อไปเดี๋ยวผมจะเอามาไว้เป็น shortcut ก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ เราไว้เลยผมมี20อันนะ เราดูว่าจะได้ไหมนะครับคือถ้าดวงซวยจริงๆก็คือไม่ได้เลย ปกติถ้าคนดวงดีจริงๆนะครับประมาณ20ก็ได้หอยกุยดักมาแล้ว4ตัว ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่า เรายังไงเราก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องหา ปูขนนะครับเพราะว่าตอนนี้ปูขนขาดตลาดมากนะครับ ผมได้แต่ปลาดุกอะ <laughs> ผมได้แต่ปลาดุกโอ้ my god ก็จะมีปลาเยอะนะปลาคาร์ฟปลาอะไรนะ silver pomfret คือปลาอะไรแล้วก็หอย ใหญ่นะครับ จะได้ง่ายไหมเนาะ ตอนนี้วิดีโอก็วิ่งมา10นาทีแล้วนะครับดูกันเพลินๆไป ครับ ได้กบมาครับกบก็สามารถที่ไปทำอาหารได้นะครับเอากบไปผสมกับ พริกคาเชเชียนก็ได้ครับ แล้วก็ผสมกับลูกสีเป็นมะนาวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ กบเนี่ยมันทำอาหารได้แค่3เมนูเองนะครับ แค่นั้นแหละนะที่เท่าที่รู้มานะ3เมนู เดี๋ยวปั๊มอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวตายนะ โอ้ ขนาดไส้เดือนคิงนี่เนี่ย ไม่ได้เลยครับไม่ได้ปูขนเลย ส่วนมากผมชอบใช้เหยื่อ กลางมากกว่าผมว่าไส้เดือนกลางสำหรับผมเนี่ยมันตกได้ ปูขนอัตราค่อนข้างเยอะกว่าไส้เดือนคิง นะครับคือผมว่าไส้เดือนกลางเนี่ยคือเสถียรสุดแล้ว เพราะว่า เราใช้ไส้เดือนคิงเนี่ยส่วนมากมันจะ ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของการได้ปลา elfish ซะส่วนมากไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ปูขนเลยซึ่งสิ่งที่เราต้องการคือปูขนครับไม่ได้ต้องการปลาเอล เดี๋ยวถ้าไม่ได้ตัวผมต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วผมว่า มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ โอ้ โห กบ3ตัวรวดเลยครับโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อกลางแล้วกันนะครับ ผมว่าสำหรับผมเหยื่อกลาง มันได้เยอะสุดละ เหยื่อคิงคือเสียไปเปล่าๆเลยฮะไม่ค่อยได้เลย จากประสบการณ์ที่ตกมานะ ผมว่าเหยื่อกลางเนี่ยมันเสถียรสุดละ ดีกว่าเหยื่อเล็ก นะครับมันค่อนข้างที่ได้ปูเยอะนะ โอเคเดี๋ยวมาลองดู5ตัว โอเคได้ปลาคาร์ฟมาครับ <laughs> เปอร์เซ็นต์อะไรวะเนี่ย โอ้12 นาทีแล้ว <laughs> น่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งคลิปเนี้ย มันไม่ก็อย่างที่เห็นแหละครับ กว่าจะได้ปูแต่ละตัวมานะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เห็นไหมครับ ก็ได้ปลาขาวเงินหรือปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับมา ก็เพลินๆไปครับ เริ่มเซ็งแล้วตอนนี้ผมเริ่มเซ็ง <laughs> แล้ว <laughs> 2 ตัวผ่านไปนะครับ Helicrab ยังไม่โผล่มา จริงๆก็กว่าจะได้แต่ละตัวนะ ผมใช้เหยื่อไปประมาณจะเป็น 2,000 แล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ผมมีเหยื่อปูขนอยู่ประมาณ น่าจะ 500-600 ได้นะครับ 500-600 คือจริงๆเป้าหมายว่าจะเก็บปูขนเหยื่อปูขนอะทำเหยื่อให้ได้ 1,000 เลยอะไรประมาณนี้ เราไปลองดูว่าเราจะได้หอยกุยดักกี่ตัว กี่ร้อยตัว นับเป็นร้อยแล้วนะ นับเป็นร้อยนะครับ ยังไม่ได้เลยครับผม แล้วถ้าอีก2ตัวไม่ได้นี่ผมขอตัดไปตกหอยกุยดักเลยนะ เพราะว่า คือบางทีอ่ะมันก็นานเกินไปที่กว่าจะได้แต่ละตัว นะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกนะว่า ผมไม่อยากขัดหรอกง่ายๆไม่อยากขัดว่าไส้เดือนคิงมันไม่ได้ จริงๆมันก็ได้แหละ นะครับ มันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ปู Helicrab เลยครับ โอเค ถ้าตัวนี้ไม่ได้นะ ผมจะ ไปตกหอยกุยดักแล้วนะ เพราะว่ามันจะนานเกินไป เพราะสุดท้ายเราก็นั่งตกไปเรื่อยแต่มันก็ได้ดีนะเอ้ยได้พอดีนี่เห็นไหม โอ้โหมันใจดีจัง นี่ได้แล้วนะครับ Helicrab โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะ ใช้เหยื่อนี่ เหยื่อปูขนนะครับ ไม่ใช่เหยื่อปูขนผสมข้าวมาตกตรงไหนก็ได้นะ จะกลางน้ำกลางอะไรก็ได้ แต่ผมขอพายไปกลางทะเลแล้วกันครับ กลัวตายครับ เวลาผีเกิดแล้วแบบ เราชอบโดนตีตาย หรือบางทีเราพายเรือไปกลางแม่น้ำอยู่ๆเรือก็หายไปก็มีนะครับ อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน โอเค จะมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะตกเลยนะครับ นี่ ช่วย มาดูกันว่า 20 ตัวของผมเนี่ย ผมไม่ขอตัดคลิปนะ 20 ตัวเนี่ย มันจะได้หอยกุยดักไหมสัก1ตัว นะครับ จะมาลองดูกันว่า ถ้าเกิดได้นี่ผมก็จะตัดคลิปเลยนะครับ ตัดคลิปจบเลย เพราะว่าหลังจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของดวง ได้กบมาครับตัวแรก <laughs> ได้กบมา โอ้ my god มันไม่ยอดเลยซาร่า โอ้โหกว่าจะตกได้แต่ละตัวมันยากครับ อย่างที่บอกแหละนะ ซึ่งราคาตอนนี้ก็เห็นอยู่ประมาณที่เข้าขายกันนะ ปลาฉลามราคาน่าจะราวๆ100 บาทถึง200มั้ง ถ้าผมเห็นนะถามว่าคุ้มไหมก็มองว่าคุ้มนะแล้วแต่คนชอบราคาในช่วง ประมาณไหนนะครับบางคนชอบ100บางคนชอบ200แต่บางทีก็ขึ้นอยู่กับพ่อค้าที่เขาขายในเรื่องของความเร็วอีกเพราะว่า max speed ของปลาฉลามเนี่ยมันจะอยู่ที่ 8,200 นะครับ low สุดก็คือ 7,500 นะครับซึ่งจะ low จะ max ผมว่า อย่างน้อยมันเร็วกว่าเรือก็ยังดีเพราะว่าตอนนี้นางเงือกนะเริ่มจะสูญพันธุ์จริงๆแล้วเพราะว่าคนล่าหนักมากกับกล่องสมบัติกลางทะเล ทั้งฟองน้ำอะไรโอ้โห นะ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้อีกแล้วนะมันจะรอจนตัว20ปะเนี่ยนะ จะครึ่งชั่วโมงไปแล้วครับ ตายแล้ว ตายแล้วมันไม่ได้เลยเลย ลองดูครับมันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ การใช้เหยื่อแบบนี้มันแค่เพิ่มมันก็เป็นเหยื่อชั้นสูงมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะได้ นะครับมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ อาจจะประมาณ 30-40% ในการได้หอยกุยดักอะไรเงี้ย นะครับ โอ้ได้กบรัวๆเลยครับ พี่กบเราออกมารัวๆแล้วครับ หอยกุยดักยังไม่ได้สักตัวเลยครับนี่แหละครับกว่าจะ ครบ20นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับกว่าจะหาไส้เดือนกว่าจะเอาไส้เดือนมาตกเป็นปูกว่าจะเอาปูไปทำอาหาร กว่าจะเอาอาหารมาตกเป็นหอยกุยดักกว่าจะเอาหอยกุยดักไปผสมเป็นอาหารฉลาม อาหารทีเล็กก็ว่ากันไปนะก็ hard เอาเรื่องนะครับยากเสียเวลา ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับนี่ ต้องมาคลุกคลีใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ โอ้ย my god ตอนนี้ผมหมดไป8ตัวแล้วนะครับยังไม่ได้เลย โอ้ทำไมผมจะดวงซวยขนาดนี้เนี่ย20ตัวไม่ได้สักตัวนะ <laughs> มันไม่ใช่อ่ะซาร่า เฮ้ยได้แล้วนี่เห็นไหม ผมเสียเหยื่อไปประมาณ10ตัวนะครับ9ตัวครับ9ตัวได้หอยกุยดักมาเลยนี่เห็นไหม สรุปถ้าผมมี 1,000 ผมก็ต้องได้ประมาณสัก100ตัวดิ เฮ้ยไม่ใช่ดิเยอะอยู่นะ โอเคก็ถือว่า ผมเป็นประสบผลสำเร็จนะครับ <laughs> สำหรับการที่มาสอนหาหอยกุยดักนะครับซึ่งการที่คุณจะตกเนี่ยมันก็มีแค่นี้นะครับก็คือนี่ผมจะวงให้ หอยกุยดักมันจะเกิดแค่เท่านี้นะครับ นะส่วนปู helical crab นะครับตกได้ที่ไหนมั่งปู helical crab นะครับสามารถที่ตกได้ ตรงสายน้ำนะครับข้างๆเลยนะฮะ นี่นะครับ นะแต่ส่วนมากคนก็นิยมมาตกตรงนี้แหละครับขี้เกียจไปเยอะไปหลายสถานที่เนาะโอเคก็หวังว่าจะเป็นแนวทางแบบ ตั้งแต่โคตรพื้นฐานสร้างเบ็ดหาอาหาร เหลือแค่อย่างเดียวคือไม่ได้สอนหาข้าว คือนอกนั้นคือแบบ ปูเบสิกให้ทุกอย่างเลยนะครับ สอนหาจนแบบมันได้จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง20ตัวเนี่ยบางคนก็ได้3ตัว4ตัวมันแล้วแต่ดวงบางคนไม่ได้เลยก็มี เนี่ยผมได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นแนวทางที่ ตอบโจทย์เพื่อนๆเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังหาหรือว่า คนที่ขี้เกียจก็คงต้องควักกระเป๋าตังค์หรือ ต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าฉลามค่อนข้างที่จะมีความจำเป็นมากในช่วงนี้นะครับในการเดินเรือ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากดูสูตรอาหารอะไรต่างๆนะครับใต้ description นะครับมี ลิงก์ของเว็บไซต์นะครับ www.utopiath.com ที่ผมทำขึ้นมาแล้วก็ ใครที่อยากสนับสนุนช่องสนับสนุนการพัฒนาเว็บไซต์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือเป็นกำลังใจให้ก็สามารถที่โดเนทเป็น วอลเล็ต ได้นะครับที่เบอร์ข้างล่างเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปก่อนครับกับผม F9 Channel นะครับ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย